คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความสะอาดนะครับเจ้าราที่มันขึ้นกับเบาะรถของเรานะครับแบบ step by step ตั้งแต่การล้างด้วยน้ำเปล่าลงน้ำยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดนะครับตีคราบให้แตกออกการซับน้ำเพื่อไม่ให้เบาะระอมน้ำนะครับและการเป่าลมไม่แห้งจอดตากแดดต่างๆนะครับจบครบในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นนะครับรบกวนติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะไปเลยเอาละเดี๋ยวเรามาดูปัญหาในวันนี้กันดีกว่านะครับว่าผมเจออะไรนะครับกับการจอดรถช่วงหน้าฝนนะครับอากาศชื้นอ่ามาดูกันเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านต้องเจอแน่นอนครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันครับ นี่นะครับผม สุดยอดไปเลยครับ ตัวนี้เป็นเชื้อรานะครับผม ที่ขึ้นบนเบาะรถของเรา โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ทำความสะอาดในคลิปวิดีโอนี้กันครับลำดับแรกก็ เป็นตัวนี้ฮะ ฟองน้ำที่มันดูดซับน้ำได้ดีนะครับผมนะ ตัวนี้ ของ สาม เอ็ม นะครับผมต่อไปพระเอกของเรานะครับ Oxy Power นะครับ Vanish นะผมเคยทำคลิปวิดีโอทำความสะอาดเบาะรถไว้แล้วนะครับก็ตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับแต่ว่าเราจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับด้วยอุปกรณ์เสริมต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าตัวนี้เป็นรานะครับ อ่าเป็น Vanish นะครับผม แป้ง นะครับสกอตไบรท์นะครับผมแบบว่ามีฝั่งหยาบฝั่งละเอียดนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องเป่าลมถ้าใครไม่มีใช้เป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันดูดก็ได้นะครับมันเป่าก็ได้นะครับบางทีผมอาจจะดูด ทิ้งไปนะครับพ่นออกไปข้างนอกรถนะครับถ้ามันเปียกมากนะหรือจะเป่าแค่ให้มันแห้งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแรงแล้วก็ไร้สายนะครับผมของเคยังใช้งานได้ดีนะครับผมต่อเนื่องคือทำความสะอาดรถเนี่ยทั้งคันนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับแบบเต็มๆนะจบเลยครับผมทำความเข้าใจกันก่อนนะครับในการทำทุกครั้งนะครับจะไม่ให้เบาะเปียกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการทำทุกครั้งในลักษณะนี้นะครับมันจะเปียกแค่ผิวหน้าเบาๆแค่นั้นนะครับผมไม่ไม่ไม่ลงไปถึงอ่าฟองน้ำของตัวเบาะนะครับอาจจะลงบ้างแต่นิดหน่อยนะครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปเลยโอเคนะครับลำดับแรกนะครับก็นำน้ำเปล่าๆเนี่ยฮะ ลงไปนวดกับคราบก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเทน้ำลงไปในเบาะเลยนะครับใช้แปรงนะครับจุ่มน้ำนะครับค่อยๆนวดกับคราบสกปรกก่อนครับให้อ่าพื้นผิวด้านหน้านะครับมันมีความนุ่มจากน้ำเปล่า ใช้เป็นแปรงนะครับลักษณะนี้นะครับ ชุบน้ำนะครับให้พอหมาดๆนะครับแล้วก็เช็ด ในส่วนนี้นะครับมันจะจะเปียกแต่ด้านบนนะมันจะไม่เปียกเยอะลงไปถึงด้านล่างนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำมากๆเลยนะครับ คือห้ามเอาก๊อกน้ำห้ามเอาน้ำมาเทเลยนะครับผมไม่ได้เลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะ โอเคนะครับ เมื่อทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าจนทั่วแล้วก็จะเตรียมน้ำมาครับประมาณหนึ่งคู่ถังนี้ แล้วก็เจ้าผงคือหนึ่งซองเนี่ยใส่หมดเลยนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะ เราจะฆ่าเชื้อด้วยนะครับ แล้วก็ให้เขาขจัดคราบด้วย ก็ใช้น้ำประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราต้องล้างน้ำออกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแช่ไว้อย่างนั้นนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีความเข้มข้นสูงนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้มือเราแช่นานนะครับ บีบทำฟองขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เอาฝั่งหยาบเนี่ยถูลงไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ คือถ้าเราบีบเอาน้ำออกเนี่ย โอกาสที่น้ำมันจะซึมลงไปใต้เบาะมันก็น้อยนะครับ มันจะมีแต่ฟองอยู่ด้านบน นะครับผม ดูจากสีของเบาะนะครับ จากสีดำเนี่ย พอเราถูไปเงี้ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ ก็คือเจ้าตัวน้ำยาเนี่ย มันได้ซึมลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ดูที่ฟองนะครับที่มือผมนะ พอมองเห็นไหมมันดำนะครับ เป็นฟองสีดำนะ ไม่ใช่ฟองสีขาวแล้วนะครับ ก็คือความสกปรกมันดูดขึ้นมาด้านบนน่ะ ขัดน้ำยาเสร็จนะครับ ทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที อย่าให้เขาแห้งนะ ให้เขาชุ่มๆอยู่อย่างนี้แหละนะครับผม ถ้าแห้งคือทิ้งไว้นานไปนะครับ แล้วมันจะเป็นคราบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะขนาดไหนครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ดูถ้าดูดีๆเนี่ย จะมีน้ำนะครับ อ่า เวลาลูดไปลูดมาเนี่ยให้มันนุ่มๆไว้นะครับ คือมันทั่วถึงกันแล้วแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาล้างออกอีกรอบหนึ่งครับผม ทิ้งไว้นี้ก่อน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ เสร็จแล้วเมื่อรอครบ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็มาเตรียมน้ำเปล่าลักษณะนี้ อ่า แล้วก็ฟองน้ำนะครับ แล้วก็ไบต์ที่เหลือนะครับ เตรียมทำความสะอาดกันต่อเลยครับผม ก็คือ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ คือขั้นตอนของการล้างเอาเจ้าแวนิชกับคราบสกปรกที่แตกตัวแล้วออกมา ให้ได้มากที่สุดนะครับ ใช้คำว่าให้ได้มากที่สุดนะครับผม เท่าที่จะทำได้นะ ก่อนที่จะเป่าแห้งนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เห็นไหมดำเลยนะ ดูดูที่ฟองน้ำนะครับ เนี่ยครับ เอาคราบออกมานะครับ นะ คือเอาออกจนกว่าไอ้คราบพวกเนี้ยมันจะอ่อนลงเยอะอะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราสลับทางมาฝั่งที่ยังไม่เปื้อนนะครับ คือพอเรากดลงไปเนี่ยเขาก็จะดีดน้ำขึ้นมานะครับ ใส่ฟองน้ำนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ ตัวเนี้ยก็คือไม่ไม่เติมน้ำลงไปแล้วนะ การเติมน้ำนะครับ ก็คือใช้ตัวแปรงเนี่ย เอาแค่แบบน้ำไม่หยดอ่ะ แค่แปรงเปียกๆครับ ถูอย่างเงี้ย ตีให้คราบเขาแตกนะครับ เสร็จนะครับ ใช้ฟองน้ำบีบน้ำออกนะ เนี่ยเมื่อกี้มันดำนะ ตอนนี้มันใสแล้วนะครับผม บีบน้ำออก เช็ดลักษณะนี้ครับ กดลงไปฮะ กดลงไปในเนื้อของฟองน้ำเนี่ยครับ มันจะมันจะบีบน้ำออกมาด้านบนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิ เห็นไหมฮะ ดำไหมครับ นะ อย่างนี้ใช้ได้นะครับผม ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นะ ดำเหมือนกันนะครับ เอาออกให้ได้มากที่สุดครับผม นี่นะครับ ฟองน้ำอเนกประสงค์นะครับใช้สำหรับดูดน้ำนะครับกดลงไปครับ อ่านะ น้ำขึ้นมาเปียกเลยนะครับ แต่ว่าราคามันสูงไปหน่อยนะครับแผ่นนี้สามสิบกว่าบาทนะ ดูดนะครับเนี่ยน้ำเต็มเลยนะเนี่ย แต่ใช้ในการดูดน้ำนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำเต็มเลยนะครับมา ดูนะ ดูนะครับ อือหือเนี่ยฮะ เนี่ย ดีมากเลยครับผมดูดน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับดูต่อครับ กดไปอย่างนี้ครับ กดไปอย่างนี้ อืม โอเค นะครับคราวนี้ก็มาเป่าลมครับผม โอเคนะครับกว่าจะเสร็จก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับผม <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวฉีดพ่นนะครับด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกสักนิดหน่อยนะครับให้ทั่ว แบบบางๆ โอ้ โอเคนะครับวันนี้แดดดีเลยนะฮะเดี๋ยวได้จอดเต็มแดดแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับผมจอดตากแดดไว้สองวันนะครับกฎของเราก็คือต้องมีที่ให้รถจอดตากแดดขั้นต่ำสองวันนะครับแล้วก็สามารถเปิดกระจกได้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับทำออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เบาะแห้งมากแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับทริปและเทคนิคที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ DIY ด้วยนะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆงาน DIY เจ๋งๆมาฝากทุกท่านอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะฮะแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ